พี่ม้วนกิฟคิดถึง
คิดถึงกิฟเหมือนกันเลย
กลับจากโรงเรียนยังกินข้าวยัง
กลับจากโรงเรียนแล้วกินไก่ทอดอยู่
กินไก่เหรอ
ใช่
กรุณากินไก่ให้หมดจาน เพราะไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจ
กิฟวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบห้าครับ
วันที่ยี่สิบห้าคือวันอะไร
โอเคสมาร์ท
งั้นวันนี้พี่มีคำถามให้กิฟตอบ
ครับอ่ะ
คริสต์มาส or kiss me กิฟจะเลือกอะไร
อืมคิสพี่ม้วน
อุ๊ย แต่ผิดนะ
เอ้า แล้วคำตอบคืออะไรอ่ะ
ต่อให้กิฟจะตอบว่าคิดอะไรอะยังไงเขาก็คิดกับกิฟแค่พี่น้องอยู่ดี
พี่มดใจร้าย <laughs> ใจร้ายมากๆ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ
จิต
กิฟก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับ
อยู่กับพวกเราสองคนไปนานๆนะ อย่าลืมกดติดตาม
รักทุกคน ก็ติดตามพี่วดด้วย